มันบ่เศร้าก็ไปหาแม่มัน
เอาหักขึ้นมาอีก
กินแม่ก็กินนี่ก็กินนี่เห็นก็
มาละ
มาให้แม่อย่างนี้
จ้อยบ่กินดีจ้อย
โอ้ยกินให้กู
กินแล้วก็กินเลย
โอ้
พอยากก็สิกิน
แข็งห้าง มันก็ด่านได้เลยนะ
อืม เฮ้ย มันแต่งแซ่บตัวนี้
เนี่ยพวกนี้ค่อยขับคอกเจ้าเศร้าคนไม่ไปเกี่ยวเขา บอกสปากน้องท่านได้ตื่น ที่จะได้เสีย
น้ำเกี๊ยวข้าวมาแล้วเตะ
ฮะ
เกี๊ยวข้าวมาแล้วเตะ
บ่ไปเกี่ยวเขาหน้าบักตะ
อ๋อ
เพื่อนกันไปสองคนนี่ตัว
เมื่อไปเกี่ยวข้าวน้าได้เขียวยังมาแล้ว
แล้วแล้วเขาขึ้นเล่าแล้ว แล้วพอได้ถุงมันอีกบ่หู
แล้วก็จะจักถุง
บ่ได้ถาม
อืม
หาก็ไปใส่อันน้ำในห้องน้ำข้างนอกเด้อ
ลืม
สิหดดอกไม้ก็บ่ได้หด เหี่ยวตาย
เกี่ยวเขาหน้าบักตะบักตะบอกไปเกี่ยวเอา มันมาต้มมาเตี้ยกัน
น้าบักแก้วนี่คือยังบ่เกี่ยว ผู้บอกบ่เกี่ยวน้าบักแก้วนี่ ไปหาจอน้ำมาทางไหน
บ่ทันมาเกี่ยวกับบักเกี่ยวจนข้างจนเขาลงเบิด มันจนเขาลงไป
เอาว่าไม่เล่าไปหาเกี่ยวเขาว่ามันดีเลย
อืม ทำหาเกี่ยวข้าวเจาะน้ำ
มัน30 40ไร่บ่ถึงได้ยาย โน่ตรงนี้ มันจะคิดนะปลูกไว้ ปลูกมัน
สังกะสีเก่าเฮียนยายตะดีผู้ใดอ่ะ
ช่วงสีเขาก็อย่าง มันบ่ได้หมายมัน
ไปแต่ทั้งลาง
ก็มัน
ยก
ดีขึ้นสื่อจ้ะ
เพิ่มควรดิ
เขาบอกเลยน้อง พอไก่ของผู้ใดเอา
ขายถือคือหยังแน่วังสุดท้ายบอกเลย มูตะใบมุ่น แผ่นละ70 บาทแล้วนะ
เหล็กมัน เสามันบ่ขายบ่วันนี้ ตัวละ5 บาท
ขายทั้งมีคนซื้อไปคนเอา
ซุปเอาอันเนาะ เอาถามมึงเนี่ย
เขาก็สิวันซุ่มเขาเมาเขาก็สิบ่เอาเบิด
โอ้โห
โตจะเหล็กเนาะ
มาตัดไปขายเองนี่แหละ
บ่ล่ะผู้ใดสิมาตัดให้มันอยู่น่ะ
เห็นมันละตัดอยู่แต่ว่าเห็นคนหลายคนอยู่
ตัดไปขายเอง
เขาเอารถมันใส่เอา สั่งอยู่กับมัน
อืม
ว่ามันตัดขายไป รู้จักบาทเนาะ
อืมเอามาก่อน แม่ง
หืม
ความเป็นที่มันน้ำมันมาเมา
อืม
ที่ไฟไหม้ฟาร์มไก่
ว่าแต่บักแตงมาบ่
นะครับ
ไฟไหม้ฟาร์มไก่
จังได๋สีแผ่นละ70 บาท
แม่ที่เพียง70 บาท
อิหยัง
ทั้งสีเก่า
เอาพูดเล็ก10 บาทเนาะ
แผ่นแหม
ถ้าละ70ก็แพงแล้วเนาะ
ติ
พูดเล็ก70 บาท อืม
พูดละ7 บาท
พูดเล็ก7 บาทที่พูดก็70 บาทเนาะ
แต่เขาก็ขายเป็นแผ่นละ40 50 บาท
แกงกระแข็งแบบ
แข็งแข็งเด็ก
ถ้าแข็งมันบ่แข็งหรอกต้นยำยำมา
เราจะตีแล้วก็บ่ใหญ่ปานใด ว่าแล้วก็ได้ ทั้งสีสองแผ่นต่อกันนะ
มันสีหมอกมันซ้ำซ่านั่นเอาขึ้นพกเอาพกไว้ในฝามา
คือบ่เฮ็ดขึ้นอันคือตาใบว่านั่นหม้องกลางอะมันสูงจักหน่อย
ว่าเสียฝามันเป็นไหม
ครับจักม้วน
ม้วนเดียวก็จะบ่พอวะ
ม้วนเดียวพอป่ะ
อิหยัง
ม้วนหนึ่งกับกาปองหน่อย
ม้วนเดียวยังสิไปพ่อมันเดียวก็เจ้าสิได้สามแผ่นนั่นตัว
มันก็ถ้ามันออกเห็ดตัวนั้นนี่ไหม
อืม
พ่อเฮ็ดก็สามม้วนพุ่นเนาะ
สองหม้อง ว่าสิสั่งอันผ้าใบอยู่ในอันลักษณะมัน
ก็เฮ็ดก็สามม้วนพุ่นน่ะ ม้วนเดียวก็ได้สามแผ่นพุ่นตัว
เหมือนพวกเขาจะสายส่งน้ำมาส่ง
มันสิหลายแผ่น ฮะ
สายสูบน้ำสายส่งน้ำ
ต้องจักเม็ดบัดนี้
ร้อย
แม่จักบาท
900 กว่าบาท
จักนิ้วนี่จักนิ้ววะ